พี่น้อง แกงผักหวานใส่เห็ดเฟือง สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวกับสาวลาว เสียงแหบ <coughs> นี่พี่น้อง พี่น้อง ผักหวานมาแล้ว มาแล้ว ผักหวานกับดอกมัน ดอกนี่แหละแฮงหวานพี่น้อง ดอกแฮงแซ่บเด้อ แซ่บกว่าใบอีก อันนี้ซื้อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ไปหาเองนะ เพราะว่าผักหวานป่าก็ยังบ่ทันได้เกิดในช่วงนี้ จักหน่อย อันนี้ผักหวานปลูกเนาะ ก็เริ่มมีคนปลูกหลายแล้วผักหวานก็ได้ ปัจจุบันนี้ แต่ก่อนนะมีแต่ผักหวานป่าแม่นบ่ อันนี้นะเขาเริ่มปลูกแล้ว เห็ดเฟืองก็เห็ดเฟืองปลูก เดี๋ยวบ่ได้ไปหามาอีก ซื้อเพิ่นเนาะ คาบนี่ซื้อเพิ่น ขาดอันไข่มดส้ม ถ้ามีตัวนั้นแฮงเลิศสะเป็นแตนเนาะพี่น้องเนาะ สะเปียวเห็นอยู่ได้หั่นนะ ฮังมดส้มตอนไปใส่มองนะ แต่บ่ฮู้ว่ามันยังดีอยู่บ่ ย้านมันฮ้างก่อน ก็อันปาดเอาดินที่ติดออกเนาะ นั่นเห็ดเฟืองบ่ทันได้แยะเด้นี่ ก็สิล้างพวกนี้ก่อน แกงแบบธรรมดาเด้อพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้ใส่อันข้าวเบือ บ่ได้ใส่ยานาง แกงแบบน้ำใสธรรมดา ซดน้ำธรรมดา มีมดส้มใส่มันจั่งแซ่บ ไข่มัน ใบเป็นร่นๆ มันแม่ค้าเก็บมาได้เมื่อวานสองสามมื้อแล้ว แม่ค้านี่เอาอันเก่ามาขายให้ มาบัดนี้ ปรุงแกง ฟดแล้ว ใส่พริกกับอันหอมแดง ตำลงไป ปลาแดกสองสูตรคือเก่าล่ะ นี่แกงแบบธรรมดา บ่อยากใส่ยานาง แกงแบบน้ำใส รสดีนะ เป็นตาบ่เผ็ดเนาะ แกงแบบนี้แหละ แป้งนัว เฮาก็ใส่เห็ด เห็ดเฟืองนี่เป็นตากรุบๆ ดีแท้ อ่อนดีเนาะ มีไข่มดแดง เห็ดเผาะด้วยนะ <laughs> ปานใดเนาะ สิฮอดยามฝน ได้กินเห็ดเผาะนี่ มาถามหายามฝน ยามฮ้อนยังบ่ฮอดเด้อ <laughs> ถามหายามฝนนะ หมายอยากกินแกงเห็ดเผาะเนาะ ใส่น้ำออเจาะ ปิดฝาให้เห็ดสุกก่อนจั่งใส่อันผักหวาน ใช่ละ เห็ดข้อย <laughs> หายไปทางใดหมด มาบัดนี้ ใส่อันผักหวาน ทั้งดอกทั้งใบพี่น้องเอ้ย ถ้ามีปลาแห้งก็ใส่ปลาแห้งนั่น เฮาบ่มี แกงมันอันนี่แหละ บ่มีเนื้อสัตว์หยังดอก แซ่บคือเก่าหั้นแหละ ผักนางตู้ก็ใส่ลงไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้เนาะ แกงแบบบ้านๆ โอ้ย ไข่มดแดงมาโหยเด้เนาะพี่น้องเนาะ อันหน่วยเป้งๆ นี่ ไข่มดแดงนี่ แม่เป้งก็ได้นะ ใส่นี่ อุ้ย ไปหาแหย่ทางใดเด้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอันหาซื้ออุปกรณ์แหย่ไข่มดแดงก่อน <laughs> มาปรุงได้แล้ว หวานแท้เด้นี่ แกงผักหวานมันต้องหวานไหม สมชื่อผัก พี่น้อง แกงผักหวานใส่เห็ดเฟือง มาพี่น้อง เมนูตามฤดูกาลเลยได้บัดนี้นะ ผักหวานอันโคกเนาะ ที่เขาเจ้าปลูกนี่เนาะ เขาจะเอิ้นผักหวานโคกแม่นบ่ ถ้าผักหวานป่า ผักหวานดงอีหลี มันจะใบเขียวๆ ดอกพี่น้อง คือสาวเพียวเคยเอามาแกงนะ มันจะใบเขียวๆ ถ้าว่าผักหวานโคกใบออกจะเขียวอ่อน ถ้าหวานป่าอีหลีมันจะใบแบบเขียวแบบเหลื่อมๆ เลยแหละ เขียวเข้มหั้นนะ อันนั้นมันจะแซ่บกว่าผักหวานโคกได้ ความรู้สึกสาวเพียวนะว่า เพราะว่าส่วนหลายสาวเพียวจะกินแต่ผักหวานอันป่านะ มันจะหวานแฮงตัวนั้นนะ ก็คือสมัยก่อนนั้นอีแม่เราอันไปหาผักหวานนี่แหละมาขาย ตอนยังน้อยนะ หาผักหวานขาย อุ้ย สารพัด เราหาของป่าขายเลี้ยงลูกหั้นนะ มันก็ต้นบ่ต่ำพร้อมนะพี่น้อง ผักหวานป่า ผักหวานดงนะ ผักหวานภูเนาะ เขาเอิ้นเนาะ สูงพู้น ขึ้นไปแล้วก็ต้องขึ้นนะพี่น้อง ขึ้นแล้วก็ห่านเอาง่ามันลงมาเพื่อมาเด็ดเอานะ ถ้าว่าเฮาสิมายื้อเด็ดเอาคือผักหวานอันโคก มันบ่ได้ มันบ่ต่ำ มันสูง มันอยู่ภูพู้น ต้องห่าน ต้องบักลงมา แล้วก็มันก็บ่ได้อันทำลายต้นมันเนาะ ปีหน้ามันจะป่งแหนงยอดขึ้นมาใหม่ ถ้าเฮาบักก็บ่ได้เป็นหยัง เราจะไปหาผักหวานป่าแหละมาขาย เลี้ยงจนใหญ่ ตอนน้อยก็กินดุไง เพราะว่าแม่ไปหามาแล้วก็เอามาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้กิน แล้วได้ดอกมันนี่แหละ ดอกมันจะราคาสูงกว่าใบ แต่อีแม่ขายเนาะ เพราะว่ามันแซ่บกว่าใบเด้ ดอกมันเราเอามาผัดใส่ไข่ให้กิน แซ่บๆ หวานก็ได้ ดอกเนี่ยจะหวาน ดอกปนกับอันใบ ดอกมันหวานๆ เดี๋ยวสาวเพียวเห็นเขาจะมาขายแถวนา สาวเพียวสิซื้อดอกมันมาผัดใส่ไข่ กินแต่ตอนยังน้อย เมนูนั้นน่ะ แม่ผัดใส่ไข่ให้กิน ก็เลยลึงมาแล้วแซ่บ ถ้ามีไข่มดส้มเนี่ย แตกบ่ละปอแปะเนาะ เดี๋ยวสาวเพียวสิไปเบิ่ง จักมีหรือยัง เพราะว่าเห็นเขาแหย่มาขายอยู่นะ แต่ว่ามันบ่แม่นไข่ใหญ่นะพี่น้อง ไข่น้อยๆ มันนะ ไข่น้อยก็มีให้กินกับเอาเถอะเนาะ ก็แซ่บคือกันล่ะ <laughs> หวาน บ่ได้ใส่ปลา บ่ได้ใส่หยัง แบบนี้ก็แซ่บละ บ่ได้ใส่เนื้อสัตว์หลาย มันสิกลบรสชาติผักหวาน ผักหวานมันแซ่บอยู่แล้ว บ่ต้องไปปรุงอิหยังมากมายค่ะ ว้า แซ่บ จักหน่อยก็เป็นผักหวานภู ผักหวานป่าแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ก็ยังเป็นผักหวานปลูกอยู่ เพราะว่าเขาหดน้ำเอาเนาะ มันก็เลยจะเกิดไวกว่าผักหวานธรรมชาติ แต่ก่อนเขาก็บ่ได้ปลูกขายดอกพี่น้อง ผักหวานนะ แต่ก่อนนะบ่มี มีแต่ผักหวานธรรมชาติ คุมื้อนี้ก็ อันใดที่บ่ได้ปลูกขายก็มีเบิดคุมื้อนี้ <laughs> ผักหวานป่า ผักหวานดงบ่ <laughs> มีเบิด ปลูกขาย แต่ก่อนเนาะ กบเลี้ยงก็ยังบ่มี คุมื้อนี้มีเบิด คือว่าละ โลกมันเปลี่ยนไป มันพัฒนาไปเบิดเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องกินนำกัน โอ้ย แซ่บขนาด หวานขนาด แซ่บ อ่อนอุ้ยช่วยอยู่ มาเด้อ มาเด้อ ทุกคู่ทุกคน ฝั่งลาว ฝั่งไทย ต่างประเทศ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องเนาะ สบายดี